สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนนะคะสำหรับใบกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์นี้ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการคำนวณทางไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ซึ่งเราก็จะมีสูตรง่ายๆที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆโจทย์ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จากสูตรนะคะที่เราใช้ในการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้านะคะความต่างศักย์ของไฟฟ้าและก็ความต้านทานเราจะทำเป็นสามเหลี่ยมของสูตรการคำนวณค่ะ ก็คือสามเหลี่ยมข้างบนจะเป็น V นะคะ แล้วก็ข้างล่างจะแบ่งเป็นสองช่องคือ I แล้วก็ R วิธีการดูสูตรนะคะ เราจะคิดง่ายๆอย่างนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเห็น สมมุตินักเรียนจะหาค่า V ใช่ไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามที่จะหาค่า V V จะได้เท่ากับ I คูณ R เพราะว่า I กับ R อะไรที่อยู่ข้างกันจะคูณกัน อะไรที่อยู่บนล่างจะหารกันนะ ถ้านักเรียนจะหาสูตร I นักเรียนก็จะได้เท่ากับ V หาร R เมื่อไหร่ที่นักเรียนอยากจะหาค่า R ก็จะได้เท่ากับ V หาร I นั่นเองอันนี้เป็นสูตรสามเหลี่ยมที่ง่ายๆอยากให้นักเรียนจำ คราวนี้นักเรียนอาจจะสงสัยว่าครูคะอะไรคือ V คือ I คือ R ของครูเหรอคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จากสูตรนี้นะคะ I คือกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าก็คือกระแสที่ปล่อยออกมานะคะ จากจากตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆของเรา โดยกระแสไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นแอมแปร์หรือว่าแทนด้วยตัว A นั่นเองนะคะส่วน R R คือค่าความต้านทานไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นโอห์ม สัญลักษณ์เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะปึ๊บ อันนี้คือสัญลักษณ์ของโอห์ม หรือความต้านทานไฟฟ้านั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ V V คือความต่างศักย์ไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นโวลต์นะคะ หรือว่าเราจะแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว V ตัวเดียวค่ะ คราวนี้เราลองเอาสูตรนี้ไปประยุกต์ใช้ในโจทย์ไฟฟ้าของเราบ้างดีกว่า โจทย์วันนี้คุณครูมีอยู่ทั้งหมด กี่ข้อด้วยกันเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะ น่าจะมีอยู่แค่สองข้อเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่ง วงจรไฟฟ้ามีความต่างศักย์คร่อมหลอดไฟฟ้าอยู่เก้าโวลต์ ถ้าหลอดไฟฟ้านี้มีความต้านทาน สามสิบ โอห์ม ค่าที่อ่านได้จากแอมมิเตอร์มีค่าเท่าไหร่ ก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้แอมมิเตอร์คืออุปกรณ์ที่วัดกระแสไฟฟ้าที่อุปกรณ์ที่อะไรมันปล่อยออกมานะคะ จะมีหน่วยเป็นแอมแปร์ แอมมิเตอร์จะมีหน่วยเป็นแอมแปร์ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างแล้วถามอะไรไปดูกันค่ะ โจทย์นะคะให้ความต่างศักย์ ความต่างศักย์เมื่อกี้เราบอกแล้วความต่างศักย์คือสัญลักษณ์ตัว V V ให้มาเก้าโวลต์ หลอดไฟฟ้านี่มีความต้านทาน สามสิบ โอห์ม ความต้านทานก็คือตัว R นั่นเอง ถามหาค่าที่อ่านได้จากแอมมิเตอร์ ก็คือแอมมิเตอร์เราจะเอามาวัดกระแส เพราะฉะนั้นแอมก็คือแอมแปร์ ก็คือสัญลักษณ์ของกระแสไฟฟ้าคือถามหา I เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไปดูสามเหลี่ยมกันค่ะ สามเหลี่ยมสูตรของเรา จากสูตรนี้ต้องการทราบค่า I ถูกไหมเมื่อกี้ ต้องการทราบค่า I ก็จะได้ I เท่ากับ V หาร R ง่ายไหม ไปดูเลยค่ะ เขียนเลย ทุกครั้งให้เขียนสูตรทุกครั้งเลยนะคะ จากสูตร โอเค จากสูตร I เท่ากับ V ส่วน R แทนค่าเลยค่ะ แทนค่าจะได้ I เท่ากับ V เมื่อกี้ความต่างศักย์คล่อมหลอดไฟฟ้ากี่โวลต์นะคะ เก้าโวลต์นะ เก้าโวลต์หารด้วยค่าความต้านทาน R มีค่าเท่ากับ สามสิบ โอห์ม ก็จะได้ค่าเท่ากับขออนุญาตกดเครื่องคิดเลข จริงๆเราก็ตัดตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะ แต่ว่าอ่ะโอเค ตัดให้มันดูสวยๆ ก็จะได้ I เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ค่าที่อ่านได้จากแอมมิเตอร์เท่ากับ ศูนย์จุดสาม แอมแปร์นะคะ โอเค ไปดูข้อสองกันเลยค่ะ จากข้อสองนะคะ ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้ามีความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม และมีกระแสไฟฟ้าผ่าน ศูนย์จุดศูนย์ห้า แอมแปร์ ความต่างศักย์ของอุปกรณ์นี้มีค่าเท่าใด มาดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ความต้านทาน ความต้านทานแทนด้วยตัวอะไรคะ มี V มี I มี R แทนด้วย R ค่ะ เพราะว่าหน่วยเป็นโอห์มถูกไหม และมีกระแสไฟฟ้ากระแสผ่าน ศูนย์จุดศูนย์ห้า แอมแปร์ กระแสคือตัว I ความต่างศักย์ของอุปกรณ์มีค่าเท่าไหร่ ความต่างศักย์ต้องหน่วยเป็นโวลต์ถูกไหมคะ ก็ถามหา V เท่ากับเท่าไหร่ จากสามเหลี่ยม เขียนทดตรงนี้แล้วกันเนาะ จากสามเหลี่ยม V I R ถ้าโจทย์อยากจะถามหา V V เท่ากับ I คูณ R อ่า ก็จะอยู่ข้างล่างด้วยกัน ก็จะคูณกัน เราก็เขียนสูตรลงไปเลย จากสูตร จากสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ แทนค่า V เรายังไม่ทราบเนาะ I กระแส กระแสผ่าน เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แอมแปร์ คูณกับ R คือความต้านทาน หน่วยเป็นโอห์ม ก็จะเป็น หนึ่งร้อย โอห์ม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ V เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณร้อยเป็น ห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ความต่างศักย์ของอุปกรณ์นี้เท่ากับ ห้า โวลต์นั่นเองค่ะ เป็นไงยากไหม ไม่ยากนะคะ จำสามเหลี่ยมรูปนี้ให้ดี สามเหลี่ยม V I R วันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ